แล้วผมให้ดู ทุกคนเห็นนี่ไหม เลือดทั้งนั้นเลยนะทุกคน ทุกคน ใช่ยายเปล่าวะ นะครับ เก็บตรงไหนบ้างครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะผมตักนะ อ่าก็วันนี้ผมก็ได้กลับมายังบ้านยายปอบอีกครั้งนะผมก็ในวันนี้ผมก็มาใน ช่วงเช้าเลยนะก็จากคลิปก่อนเนี่ยผมเนี่ยได้เดินทางมากับ น้องเบสสองคนแล้วก็ดันไปเจอพระสมิงเนี่ย อ่าเหมือนแกเนี่ยจะคืนลูกประคำให้กับเรานะไม่รู้ว่าลูกประคำเนี่ย มันไม่มีผลกับแกแล้วหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจเหมือนกัน วันนี้ผมก็เลยกลับมายังบ้านยายปอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าจะกลับมาดู อ่าสมิงพระว่ายังอยู่ในบ้านยายปอบหรือเปล่าแล้วก็ ผมเนี่ยอยากจะกลับมาดูยายปอบด้วยคราวก่อนก็กลับมาก็ไม่เจอยายปอบนะวันนี้ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เพราะผมเห็นผมสังเกตว่ายายปอบเนี่ยหายไปค่อนข้างที่จะนานมากแล้วตั้งแต่มีสมิงพระมาบุกที่เขาเนี่ยผมก็ ไม่ได้เจอยายปอบอีกเลยนะตอนนี้เริ่มจะเป็นห่วงยายปอบแล้วว่าแกเนี่ยอ่าเป็นยังไงบ้างนะก็วันนี้ผมก็เลย จะกลับมาสำรวจดูบ้านยายปอบอีกครั้งหนึ่งว่าจะเจออะไรหรือเปล่าทุกคน ก็แค่ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าข้างในดีกว่าก็ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้ผมด้วยนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มากันในช่วงเช้าเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะ เจออะไรหรือเปล่าทุกคน ก็ มาคนเดียวแน่นอนว่าผมเองก็ต้องพกของ อ่าป้องกันตัวนะเผื่อพี่ เอฟ ซี หลายคนบอกว่า เรามาเราไม่ค่อยพกของป้องกันตัวมาวันนี้ผมก็เลยพกของ ป้องกันตัวด้วยนะ เผื่อว่าเกิดอันตรายเนี่ยเราจะได้ อ่า ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกคนเดี๋ยวเรา เข้าไปข้างในกันเลย เสียงอะไร เสียงเหมือนไอ้นี่ทุกคนเหมือนนะ เขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้ละเสียงมันวีดวีดวีดยังไงไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่ามาครั้งนี้ผมจะ เจอดีหรือเปล่านะแต่ว่าจริงๆ ไม่ได้กะมา ไม่กล้าจะมาหาสมิงพระทุกคนผมกะว่าจะมาหายายปอบแต่ว่า เราไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่าเพราะว่า เราเนี่ยไม่ได้เจอยายปอบนานแล้วทุกคน ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นห่วงแกนะเพราะว่า แกเนี่ยค่อนข้างที่จะหายไปนานมากเลย เดี๋ยวเราว่ากันนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยว เสียงไก่มีไก่ป่าเลยทุกคน ผมว่าแกเนี่ยค่อนข้างที่จะหายไป นานมากเลยนะ ผมจะเรียกผมก็ก้ำกึ่งอยู่ว่าจะเรียกไม่เรียกดีนะ ไปเดี๋ยวเรา เข้าไปสู่ข้างในดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะทุกคน เราต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะ แต่มันมีเสียงบางอย่างผมได้ยินเสียง ผมไม่มั่นใจว่าในกล้องมันได้ยินหรือเปล่านะแต่เสียง มันดังตลอดเวลาเลย มันดังทั่วเลย อุ้ย ตัวมันเริ่มเลยทุกคนเยี่ยว ผมจะรีบเดินดูรอบๆทุกคน ผมกลัวว่าทุกคนจะเบื่อได้ แล้วก็ ต้องบอกกันว่าเขาก่อนที่ผมมาแล้วผมเหมือนผมจะ เจอนายพรานด้วยทุกคน ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกับที่ผมอ่า ที่น้องเปาเนี่ยเห็นหรือเปล่านะคนเดียวกับที่น้องเปาเห็นมา คือผมเคยมานานแล้วเป็นอาทิตย์แล้วแหละผมเจอเสียงเหมือนเสียงคนอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขารวมตัวกันมาเพื่อที่ว่าจะมาล่า สมิงพระหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจนะแต่ว่า น้องปาน้องเปาเนี่ยมารอบก่อนเนี่ยเขาเจอ เหมือนเป็นคนในหมู่บ้านหรือว่าโจรป่านี่แหละเหมือนเขาพยายามจะมาปราบ สมิงพระที่บ้านปอบนะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าไอ้สองอย่างที่ผมเห็นน่ะผมเห็นกับน้องเปาเห็นน่ะมันเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจเหมือนกันทุกคน เพราะในป่านี่ก็ จะมีพรานอาศัยอยู่เยอะนะทุกคน เขาจะออกตามล่าสัตว์ป่าเยอะเหมือนกัน ยาย ยายครับ ยาย ไม่เจอทุกคน โอ้ โหไม่น่าโดดเลยเจ็บขามากเลยเจ็บเข่าผมยังไม่หายเลย อืมเอาไงดี หรือว่าเราจะเนี่ย ยาย ผมระแวงหน้าระแวงหลังมากตอนนี้ คนเอาเป็นว่าเราจะ ไปนั่งซุ่มดู ที่บ้านสักพักนะเพราะว่าตอนวันนี้ ผมเนี่ยมีเวลาค่อนข้างที่จะ เยอะนะ อาจจะรอได้ถึงเที่ยงเลยก็ได้ แต่ถ้าถึงเที่ยงถ้าไม่เจออะไรก็คงจะต้องกลับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ ผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอสมิงพระหรือเปล่านะคน ค่อนข้างที่จะอันตรายนะทุกคน ต้องระมัดระวังให้ดีนะ วันนี้ผมก็ได้เตรียมมา มีอาคมแต่แปลกมากทุกคนทุกคนเห็นเมื่อวานที่ผมมากับน้องเบสเนี่ย อ่าผมเจอมันนะแต่ว่ามันเหมือนว่าจะไม่ได้ทำร้ายอะไรเราทุกคน อยู่ๆมันก็ยื่นลูกประคำให้ไม่รู้ว่ามันนะ มีแผนอะไรหรือเปล่าทุกคนผมไม่มั่นใจนะ อืม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะ มานั่งนี่ก่อนนะนั่งดูสถานการณ์ก่อนผมไม่รู้ว่าผมจะเจอยายปอบหรือเปล่า ก็ถ้าผมไม่เจอวันนี้จริงๆตอนตอนเย็นผมต้องมาดูอีกรอบนะ จริงๆอ่ะต้องบอกพี่ก่อนนะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมก็ได้เดินทางกลับมายังบ้านยายปอบอีกครั้งนะแต่ว่า คือไม่ได้บอกน้องๆหรือว่าไม่ได้บอกพวกจินดาเลยนะ ก็คือแอบขึ้นมาคนเดียวก็คือผมเนี่ยอยากจะ กลับมาหายายปอบนะผมไม่รู้ว่ายายปอบเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนหรือว่าแบบโดนโดนทำร้ายหรือเปล่านะคือเราไม่เห็นแกเนี่ย ค่อนข้างที่จะนานมากละ โอเคเดี๋ยวเรามา นั่งรอไว้ก่อนนะ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้อ่า นั่งรอมาประมาณสิบห้านาทีนะทุกคน ยังไม่เห็นวี่แววหรือว่า ความอ่าสิ่งผิดปกติอะไรนะ ก็ต้องบอกพี่ก่อนว่าที่ผมกลับมายังบ้านยายปอบก็คืออยากจะ กลับมาหายายปอบนะก็คือไม่ได้มีเจตนาวันนี้ผมไม่ได้กะจะ มาหาสมิงพระนะแต่ก็ไม่แน่ คืออาจจะเจอก็ได้เพราะช่วงนี้สมิงพระมันค่อนข้างจะ ออกอาละวาดบ่อย ไม่รู้ว่า จะเจอสมิงพระหรือเปล่าเพราะ ตอนเนี้ย ที่ตรงเนี้ยมันเหมือนว่าโดนสมิงพระเนี่ยยึดไปแล้วนะ คือเราแทบจะ ไม่เจอยายปอบออกมาเลยปกติถ้าเรามาเนี่ยเราเนี่ยจะเจอยายปอบบ่อยแต่ว่าเหมือนว่ายายปอบเนี่ยจะสู้ สมิงพระไม่ได้เหมือนว่าฤทธิ์มันจะเยอะกว่านะ ไม่รู้ว่าอันนี้ผมคิดดูนะผมไม่รู้ว่า ยายปอบเนี่ยหนีขึ้นไปอยู่กับพี่สาวเขาบนป่านู้นหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันผมคิดคิดดูนะไม่แน่ถ้าเราไม่เจอ แกอย่างเงี้ย ผมว่าแกอาจจะหนีขึ้นมาอยู่บนเขากับพี่สาวแกสองคนแล้วก็ได้นะ พอข้างบนเขามันจะมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่แกอยู่กับพี่สาวแก แต่ปกติแกจะ ไม่ค่อยทิ้งให้บ้านแกเนี่ยอ่าร้างงี้นะ แต่ผมคิดว่าแกน่าจะ สู้สมิงพรายไม่ได้จริงๆแหละแกถึงยอมทิ้งบ้านหลังนี้ไปอะ ปกติแกจะไม่ค่อยให้ไกลแบบไม่ค่อยให้ใครเข้ามาแบบ ลุกล้ำที่แกมากมายขนาดนี้นะ แล้วก็ผมเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่รู้ว่าแกเนี่ยโดนทำร้ายหรือเปล่านะ เพราะว่า บ้านหลังเนี้ย พอมันมีคนรู้ข่าวเยอะๆเข้าเนี่ย มันจะมีแบบยังไงพวกโจรมั่งคนในหมู่บ้านมั่งแบบจะเข้ามาในในบ้านหลังเนี้ยในที่แห่งเนี้ยบ่อยขึ้นนะ ก็เลยคิดว่าแกเนี่ยอาจจะโดนทำร้ายก็ได้นะ เพราะเราไม่เห็นตัวแกเนี่ยนานมากแล้ว ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ ตั้งดูสถานการณ์อีกพักนะไม่รู้ว่าจะ เจอแกหรือเปล่าทุกคน แต่ว่าถ้าเจอสมิงพระเนี่ย ก็คือไม่กะจะปะทะแน่นอนทุกคนกะว่าจะ ออกห่างนะถ้าเจอสมิงพระเนี่ย ผมตั้งใจจะมาหายายปอบตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนผมก็มารอบนึงแต่ไม่เจอวันนี้ผมก็เลยเดินทางมาแต่เช้าเพื่อที่ว่าจะกลับมาหายายปอบนะโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันว่าจะเจอยายปอบหรือเปล่าทุกคน โอเคทุกคนเมื่อกี้ผม ต้องบอกพี่ก่อนเมื่อกี้ผมนั่งรอมา ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ผมได้ยินเสียงเหมือนจะ มีเสียงมาจากฝั่งห้วย ผมได้ยินจากฝั่งนู้นอะ แต่เป็นเสียงที่เบามากผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ สมิงหรือยายปอบ ผมมี ผมคิดอยู่ว่ามันไม่รู้ว่า อ่าใช่โจรป่าหรือเปล่าทุกคน ผมได้ยินเสียงอยู่ในห้วยเหมือนมีคนคุยกัน หรือเปล่าไม่มั่นใจนะ เสียงมันมาแล้วครับมันดังได้พักนั้นแหละ มันเหมือนมีคน ยังไม่รู้เลยเสียงเหมือนคล้ายๆในพรานเหมือนที่ผมเคยได้ยินครั้งก่อนเลยนะ เสียงมันเป็นแบบนั้นอะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูทุกคนเดี๋ยวคราวนี้ผมจะ ลองไปดูทุกคนแบบจะลองไปพิสูจน์ดูนะว่ามันใช่ ในพรานอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนในหมู่บ้าน ที่น้องเปาเคยเห็นรอบก่อนนะทุกคน ผมจะลองไปดูผมได้ยินเสียงมัน สองสามรอบแล้วมาตามห้วย เสียงมาจากข้างล่างแล้วแต่เมื่อกี้ผมไป สำรวจดูผมก็ไม่เห็น น้ำไม่แห้งเก็บเลย ยาย ใช่ยายเปล่า เอ๊ะ ตรงเสียงมาจากฝั่งไหนวะ เมื่อกี้ตอนแรกผมได้ยินเสียงมาจากฝั่งนี้นะทุกคนแต่ว่า ไปไปมาผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ข้างล่างวะน่ะ ตรงนี้น้ำก็แห้งด้วย ตอนนี้ผมงงไปหมดแล้วว่าเสียงมันมาจากไหนกันแน่ทุกคน ข้างล่างหรือข้างบนไม่รู้ ไปว่าเอาเป็นว่าเราไปดูข้างล่างก่อนนะ ถ้าไม่เจอจริงผมจะลอง เลาะแม่น้ำเนี่ยขึ้นไป ข้างบนดูบ้างนะทุกคน ตอนนี้ผมงงมากว่าเสียงมันมาจากไหนกันแน่หมด เสียงมันคือแบบว่าหลายที่มากเลย ลองดูนะ ไอ้ทางตรงนี้ก็มันเป็นแบบ ทางเดินลงมาได้ทุกคน ตรงนี้ผมยังไม่เคยเข้ามาเลยนะ อืม ก็เสียงมาจากไหนอะ คือผมไม่รู้ว่าเสียงมันมาจากไหนทุกคน หรือว่าเราจะขึ้นไปข้างดูข้างบนดี หรือว่ามันเป็นสมิงพระของผม ออกมาจากที่ของมันปะ คือตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าผมจะ ทุกคน ใช่ยายเปล่าวะ ทุกคนตอนนี้เราเจอ ผมไม่รู้ว่าใช่ยายหรือเปล่าทุกคน ยายปอบเหรอ ผ้าถุงชมพูอะ น่าจะใช่ทุกคนตอนนี้เราเจอยายปอบแล้วนะ ผมคิดว่าเราเจอยายปอบแล้วนะ แล้ว อะไรอะไรวะน่ะ ทุกคน เลือดเหรอ ในน้ำมีเลือดด้วยทุกคน คุณแกจะมา ล้างแผลผมว่าแกน่าจะโดนทำร้ายมาแน่นอนทุกคน แกถึงได้มานอนเงี้ยแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตรงเนี้ย มันมีเลือดเหมือนแกลงมาล้างแผลอะ เอาไงดีวะ เราจะเข้าไปดูดีกว่าเนี่ย ผม คือไม่รู้จักไม่เจอแกนานนะแต่ว่าแกเองก็ ยังไงเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายอ่ะ ผมไม่รู้ผมจะเข้าไปหาแกดีหรือเปล่านะ ผมจะลอง เข้าไปใกล้ๆอยู่นะ ยาย ยาย ยายครับ ยาย ยาย ยายเป็นไรบ้างครับ ไปทุกคนผมขอตั้งกล้องแล้วนะ ยาย ยาย นะครับ ยายเจ็บตรงไหนบ้างครับ ยาย ทุกคน ยายตื่นแล้วนะ เมื่อกี้ผมไปดูตรงแขนแกเหมือนจะมีเลือดเหมือนจะมีแผลหน่อยๆนะ แต่เลือดไม่ค่อยมีนะ แกลุกขึ้นแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้คือผมต้องคอยห่างแกนะ ผมไม่รู้ว่ายายายแกจำผมได้หรือเปล่าเพราะเราเนี่ย ไม่เจอยายแกนานมากแล้วนะ เอ้ย ยายไปไหนวะยายไปไหน ยายผมมาดี ผมเห็นแขนแกเหมือนมีแผลอยู่เลย ไม่รู้เป็นแผลเก่าที่โดนรอบที่แล้วหรือเปล่า ยาย เหมือนยายแกจะกลัวยังไงไม่รู้ทุกคน เฮ้ยดิ ยายจะไปไหนครับ ทุนยายเดินไปนู่นนะเหมือนแกไม่สนผมเลยอะ แล้วก็ทุกคนแป๊บนึง แล้วผมให้ดู ทุกคนเห็นนี่ไหม แป๊บนึง เลือดทั้งนั้นเลยนะทุกคน เลือดเต็มบ่อเลยอะ คือผมไม่รู้ว่าเป็นเลือดอะไรนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเลือดจากแผลของยายนะ แปลว่ายายแกเนี่ยโอ้โห กลิ่นโคตรแรงทุกคน ผมไม่รู้ในกล้องมันเห็นชัดหรือเปล่าแต่ว่า กลิ่นแม่งแบบแรงจัดเลยอะ แปลว่ายายแกน่าจะโดนทำร้ายมาหนักแล้วนะ คือเราไม่รู้ว่าตอนเนี้ยผมแค่สันนิษฐานนะว่า ยายแกโดนทำร้ายแต่ยายแกแกก็โดนทำร้ายจริงๆนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนทำร้ายยายแกเนี่ยนะผมไม่รู้ว่าเป็นสมิงพรานหรือว่าเป็น พวกนายพรานนะทุกคน แต่ว่าเลือดแบบโอ้ยเนี่ยริมเลือดทุกคน มีริมเลือดด้วย จมไปละโอ้โหริมริมเลือดแบบก้อนใหญ่มาก ตอนนี้เมื่อกี้เหมือนผมเห็นยายแกเดินเข้ามาในป่านะ เหมือนแกจะ ยังไงอะ เหมือนแกยายแกยังกลัวๆเราอยู่อะ ผมไม่รู้ว่ายายแกเนี่ยจำเราได้หรือเปล่านะ แกน่าจะกลัวเราด้วยแหละ โอ้ย เดี๋ยวเรา อย่าเพิ่งไปยุ่งกับยายว่ะจริงๆอ่ะผมพยายามเรียกแกนะแต่เหมือนแกยังแบบ ไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่เหมือนแกจะ เจ็บหนักอยู่นะเหมือนแกยังไม่ค่อยมีสติ แกก็เลยเหมือนไม่ค่อยสนใจผมอ่ะผมพยายามเรียกแกหลายรอบมากเมื่อกี้เนี่ย ผมเห็นว่าแกเหมือนกา ได้รับบาดเจ็บ ไม่รู้ว่าแกเจ็บตรงไหนอื่นอ่าตรงไหนอีกหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆคือผมเห็นแขนแกแขนแกเนี่ยเจ็บแล้วหนึ่งนะ ก็คือแผลเหมือนจะหายผมดูสภาพเหมือนเป็น แผลเก่าเลยนะ เราแต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขา มากจะดีกว่าเมื่อกี้แค่เขาไม่ทำร้ายเราก็ ถือว่าดีมากนะ ที่ผมกลับมาหาแกเพราะว่าผมเป็นห่วงแกนะเพราะเห็นแกเนี่ย หายไปแบบนานมากแล้ว คือแบบอยู่ๆก็หายไปอะ โอเค ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าอ่า อุ่นใจขึ้นมาหน่อยแล้วที่ว่าแกเนี่ยยังไม่ แกเนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิตนะ แกยังอยู่นะ เพราะผมมาหาแกหลายรอบมากแต่ว่า ไม่เจอแกเลยอยู่ๆแกก็ อืมโผล่มา แล้วก็ได้รับบาดเจ็บมาด้วย เดี๋ยวเอาไว้ตอนเย็นนะผมอาจจะชวนน้องเบนอะ กลับมายังบ้านร้างแห่งนี้อีกครั้งนะ เพราะผมเนี่ยเห็นยายปอบแล้วพอเบะเนี่ยก็ กลับมาหายายปอบบ่อยเหมือนกันแต่ว่าไม่เจอยายปอบเลย ทุกคนไปเลย นี่เหมือนผมจะเห็นผ้าเหลืองนะ ใช่เหรอวะ เหมือนผมจะเห็นผ้าเหลืองเลยทุกคนเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เหมือนผมเห็นผ้าเหลือง มันยืนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นมันยืนตรงเนี้ย ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมคิดว่า ถอยก่อนดีกว่าทุกคน ถ้าเจอผ้าเหลืองตอนเนี้ย ผมว่าน่าจะล้างไม่ดีแล้ว ผมไม่รู้ว่าที่ยายปอบเจ็บหนักขนาดเนี้ยเป็นเพราะ สมิงพระหรือเปล่าทุกคน เป็นไปได้นะ เพราะว่าสมิงพระเนี่ยมันยังเพ่นพ่านอยู่บริเวณบ้านยายปอบนะทุกคน เป็นว่าผมต้องรีบลงไปเรียกน้องๆขึ้นมานะ ตอนนี้ผมอยู่นานไม่ได้ถ้าผมอยู่นานอะเดี๋ยวมันจะรู้ว่าผมเนี่ยยังอยู่ ผมเนี่ยมาอย่างบ้านยายปอบแล้วก็ผมกลัวว่า สมิงพระเนี่ยมันจะรู้ว่ายายปอบเนี่ยอยู่ ข้างล่างตรงนั้นทุกคน ผมกลัวมันจะรู้ผมก็เลยจะ เดี๋ยวเราจะอยู่นานไม่ได้ถ้าอยู่นานเดี๋ยวมันรู้ตัว ผมกลัวตอนเนี้ยคือผมกลัวตอนเนี้ยกลัวอย่างเดียวก็คือ กลัวมัน ผมกลัวอย่างนึงก็คือตอนนี้กลัวมันได้กลิ่นเลือดเจ๊ปอบมากทุกคน พอเมื่อกี้ผมลงไปที่ห้วยอะ กลิ่นเลือดเจ๊ปอบคือแรงมากนะ ตอนนี้กลัวยายปอบจะเป็นอันตรายมากเดี๋ยวผมจะ รีบลงไปเรียกน้องเบกกับ จินดานะเผื่อว่าไม่รู้ว่าว่างหรือเปล่าสองคนนั้นอะ ผมต้องรีบลงไปเรียกลงไปถามดูก่อนว่าว่างหรือเปล่าโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ รีบขอตัวเดินทางกลับก่อนทุกคนจะลงไปหาน้องๆก่อนจะไปถามดูว่าน้องๆเนี่ยว่างหรือเปล่าจะให้น้องๆนะ ขึ้นมาที่นี่นะ ขึ้นมาดูอาการยายปอบทุกคน ก็โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามไว้ให้ผมด้วยนะผม โอเคไว้เจอกันตอนเย็นทุกคนตอนเย็นอาจจะขึ้นมาอีกนะทุกคน